มันยังไงก็ไม่ได้หรอก
เอาไป
อายุเยอะแล้วยังไงก็ไม่ยาว ถ้าเด็กอะพอเชื่อ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหพอตัดแล้วฟูอย่างนี้เลยนะกระโปรงชีฟองนะคะอ้าว พี่มิ้นให้หนูเปิดได้เลยใช่พี่มิ้นเปล่าวะ พี่มิ้น
เอา
นี่ขนาดไม่ได้ตอบแชทเองยังรู้เลยนะว่าพี่มิ้นอยากได้ แน่นอน พี่มิ้นโสระยานั่นไอ้เล่าจำได้ด้วย จะต้องใช่ ฮะ jogging pants ญี่ปุ่นหมดเหรอเพิ่งมา
นี่
ฮะ
นี่
นี่น้องโอพิมพ์มาแล้วเนี่ย jogging pants ญี่ปุ่นหมดขายมีคนเหมาเหรอ
น่าจะคนใหม่
jogging pants ญี่ปุ่น หมด
สองห่อหนึ่งเหรอลูก
ของเพิ่งมา
พี่มิ้นรับลูกรีวิวค่ะ
พี่มิ้น พี่มิ้นไหนพี่มิ้นพี่มิ้นพักบ้านไหน
ไม่ผิดหวังจ้ายูนิโค
พี่มิ้นพักบ้านไหนอะ
นี่ดูพี่
รับลูกใหม่อีกสาม
ไม่คิด นี่ไม่คิดเลย
<laughs> มาเพิ่งลงเลย
สู้สู้
ส่งวันนี้ไหมพี่มิ้น
ใส่นี่ก็ได้ ใส่นี่ก็ได้
งั้นหนูไปไวแล้วนะ พี่มิ้นเดือนเดือนนี้จัดไปกี่ลูกแล้วพี่มิ้น
อะไรนี่ ปวดเสียง
เอาไปได้เลยมันมันมีมันไม่ถ่ายแล้วมันมีไม่ถึงสิบลูกแล้วมันไม่ได้ถ่ายแล้วโอ้ยสวยมาก จริง สวยมาก
พี่มิ้นบอกส่งเลยจ้า
ได้เลยค่ะเอาไปไวเลย พี่มิ้นให้หนูเก็บเลยไหมล่ะ
เก็บเลยไหม
เก็บได้ไหม
ให้หนูเก็บเลยไหม
แบตจะหมดแล้ว
หนูสวมหัวเลยนะ
แบตจะหมดแล้วนะจ๊ะ
หนูสวมหัวหนูไปเลยเด้อ
ยาว
เก็บเลยก็ได้นะหนูแม่ดูสิเนี่ย ให้ไม่ได้เลือกเลยนะหยิบบนบนมาเปิดเลยนะนี่ เก็บเลยก็ได้บติด น้องเป็นสั้นปนยาวนะคะสำหรับกระโปรง
พี่มิ้นบอกว่าอยากขายเก็บเลย
ไอ้ยักษ์ไปสวมถุงให้เขา
จ้า
สวมถุงให้เขา พี่มิ้นหนูขออนุญาตเก็บเลยเนาะเอากระสอบมาขอบสอบ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูต้นไหลลูกค้าค่ะใครเอาอีก ใครเอาอีกแจ้ง
พี่เบนจาสวัสดีค่ะ
พี่เบนจาสวัสดีค่ะลูกค้าให้เก็บแล้วนะลูกค้าประจำเนาะซื้อเขาพี่เขาซื้อทีละสี่ลูกสี่ลูกประจำ
ในวางบนนี่
มั่นใจได้เลยจากที่ร้านหนูไม่มีดึงออกสักตัวแน่นอน แน่นอนเดี๋ยวจะเก็บให้แบบอย่างนี้เลยนะไปให้แบบว่า เป็นดุนเลยนะคะพี่พี่จ๋าใครรับอีกแจ้งนะคะกระโปรงชีฟองขายดีมากนะพี่มิ้นการันตีได้เลย
ไม่ได้ก็ไม่ได้ จับไม่ได้หรอกมันฟูแล้ว
ค่อยๆค่อยๆใส่ไปก็ได้ใส่ทั้งลูกนี้ได้ปะล่ะ โชว์ตูดให้ลูกค้าเห็น
ยกขึ้นเลยไม่ยกขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติด อันนี้ช่วยไม่ได้ข้างนี้เจ็บ อ่าใส่เข้าไปพี่มิ้น
ไม่ได้
ได้ได ได้ได้เย็นเออเขาบอกได้เดี๋ยวมันกล้ามคออยู่มา
เออ
จากตรงนี้เดี๋ยวช่วยน้องดึงเลยดิ
เดี๋ยวดึงเอาดีกว่าเดี๋ยวดึงออกให้
แม่ มันสวยขนาด ใครเอาอีกไหมคะมีใครเอาอีกไหม ใส่แล้วลูกคุณหนูเลยพี่ขาไปขายคู่กับอะไรวะ ขายคู่กับเสื้อไหมพรมนี่หนูวางหนูใส่กางเกงเอวสูงแล้วหนูวางอีกนะแล้วหนูใส่เท่ากับกางเกงเอวสูงปกติความยาวของ สวยๆเลยเปิดอะไรต่อแล้วที่พี่มิ้นให้เก็บแล้วเนี่ย
กระโปรงอะนะ
ขับพี่มิ้นว่าเปิดอะไรทีนี้
กระโปรง
ฮะ
กระโปรงคัตตอน
กระโปรงคอตตอนมาจ๋า
งานเด็กไหม งานเด็กไหมงานเด็ก
งานเด็กมา เปลี่ยนหัวโพสใหม่เลยถ้างั้น ต้องปิดไลฟ์ก่อนไหมอ่ะ
ปิดแล้วเปิดใหม่
มัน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 
เยอะนะ
ก็ได้
ต้องเป็นงานงานไอ้นี่เดียวกันพี่โต้
เยอะนะ งานเด็กเยอะเลยนะเอากระโปรงคัตตอนมา
มีพี่มิ้นบอกว่าขอกระสอบขาวอีกสองใบค่ะ
ไปละร้อยไปจัดไป เดี๋ยวนะเอากระโปรงดีกว่าพี่โต้งเดี๋ยวมันงานมันต่างกันเดี๋ยวเขาจะได้เขียนในหน้าโพสกระโปรงชีฟองกับกระโปรงคอตตอน โปรงมาขอกระโปรงคอตตอนต่อนะพี่นะ
ให้เขาเห็นเห็นเลยเนี่ยเอาของบนนะฮะเดี๋ยวเขาว่าเราเลือก
อ่ะ เดี๋ยวเขาว่าเราเลือกพี่จ๋า เดี๋ยวเขาว่าเราเลือกลูกโสภาบอกเอาเลยนะคะหน้าร้านไม่มีเลือกลูกพี่แอดมินพี่แอดมินแก้แก้ที่หน้าโพสให้หน่อยนะคะว่ามีกระโปรงคอตตอนด้วยในไลฟ์นี้นะ เดี๋ยวหนูเปิดกระโปรงคอตตอน
เอาเลย
เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาจะได้ไม่สับสน
เยี่ย
กระโปรงคอตตอนตัวรีวิว สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ อ่ะจะคอมเมนต์ยังไงวะพิมพ์ไม่ได้เหรอ
ต้องแก้ตอนจบไลฟ์
อืม อ่ะเปิดกระโปรงคอตตอนให้ต่อนะคะลูกค้าเพราะว่า ชีฟองเก็บไปแล้วเปิดไปแล้วเนาะไม่อยากเปิดซ้ำกระโปรงคอตตอนต่อนะคะป้ายเนี่ยป้ายวิวลูกค้าเขาจะมีป้ายที่หัวกระสอบและป้ายที่ในกระสอบนะคะทั้งสองป้ายเนาะเพื่อยืนยัน
สายสวยมาก
น้องเป็นคอตตอนค่ะสไตล์เดียวกับชีฟองแต่คนละเนื้อผ้ากัน
แต่มันเป็นคนละกัปตัน
สไตล์เดียวกับชีฟองแต่ว่าคนละเนื้อผ้านะคะคนละเนื้อผ้านะแปะป้ายให้ลูกค้าด้วยนะ
นี่นะ สวยมาก
น้องเพิ่งมาญี่ปุ่นนะลูกค้าเพิ่งลงเลย ญี่ปุ่นเพิ่งลงเลยนะคะใครขายงานเขาพี่ดาพี่ดาอยู่ไหม
จียูจ้า
พี่ดา พี่ดาอยู่ไหน
จียูจ้ากระโปรง
แท็กพี่ดายังไงวะ พี่ดา นี่ Uniqlo จี ยู Uniqlo เยอะอยู่แล้ว สั้นปนยาวนะคะสำหรับคอสน้องคอสคอสฝอย แต่ว่ามันจะออกสั้นไม่เยอะลูกค้า
เลนิน
ส่วนใหญ่จะติดยาวมากกว่าสั้นนะเท่าที่หนูแบบ
นี่เลนินจ้า
ขายดี กระโปรงช่วงนี้ขายดีเพราะว่าพอลมเย็นๆมา เริ่มละลูกค้าเริ่มแบบว่าเอาไปใส่คู่คู่กับงานหนาวบ้างคู่กับแบบอะไรต่างๆเนาะ
อ๋ออย่างนี้ลินิน
anyway ได้หมดน่ารักงานเขาน่ารักมากโอ้ยนี่เหมือนไอ้นี่บ้านเราเลยอะ
ในหน้าที่ยูนะ
ไอ้ที่เช็ดตัวผ้าขาวม้าเหรอเออแต่ของญี่ปุ่นนะแม่ของญี่ปุ่นจริงๆนะไม่ใช่ made in Thailand นะหาป้ายก่อนป้ายอยู่ใส่วะลายเดียวกับผ้าขาวม้าเลยว่ะ
สวยนี่อะไรนะ
แต่โปงลางสะออนอะเว้ยอันนี้น่ารัก
ไฟเนี่ยไฟข้างบน
อเดเหรอ
ไม่รู้ไม่เห็นไฟเลยไฟอยู่ข้างล่าง
แต่ cutting เขาดีมากลูกค้า cutting เขาดีมาก
ไม่มี
กระสอบเท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว สองพันเจ็ดร้อย บาทกระสอบใหม่ สองพันเก้าร้อย นะคะสำหรับกระโปรง cotton นี่หนูวางเห็นไหมหนูวางเอวเผื่อไปเยอะเลยพี่
เฮ้ยสวยนะ
วางเผื่อไปเยอะเลยใส่ถุงได้ไหมอ่ะไม่ได้เลยใช่ปะ
ต้องใส่
น้องเป็นกระโปรง cotton ที่มันมันใหม่จริงๆนะมันใหม่มากมากอันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะคะผ้าเขาใหม่เลยนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งมาน้องเป็นสั้นปนยาวรุ่นนี้เรียกกระโปรง cotton พี่ด้าอยู่ไหนพี่ด้า
จีอาร์แอล
Global Work Walk Work น่ารักใส่คู่กับไหมพรมเลยนะคะเสื้อยืดก็ได้ได้หมดเลย
นี่ แถม จี อาร์ แอล นี่สองตัวแล้ว
ใส่ยังไงอ๋อนี่งานไขว้
จีนงวันเพีย
จีอาร์ แอล Uniqlo จี ยู เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มันจะต้องมีไหนอะไรไม่รู้อะอีกอีกอะไรไม่รู้ไม่อ่านไหนจะเป็นแบรนด์ที่เราไม่ไม่ไม่ได้รู้จักอีกนะลูกค้าเยอะแยะเก๋ๆอ้าวน้อง cotton พี่จ๋า
เลนิน โอ้อะไร
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบจะชอบ smock เอวนะเห็นไหมเล็กใหญ่มีนะคะลูกค้าที่ไซส์ใหญ่ จี ยู เหรอ จี ยู โหป้ายอยู่ข้างในจะเห็นกี่โมง
นี่เลนินนะครับ
ถ้าไม่ควักก็ไม่เห็นเลยตัวนี้ จี ยู ค่ะ
อืมเลนินจ้า
พี่ดาพี่ดามาดูกระโปรง cotton ร้อนนี้เร็วสวยจังเลยพี่ดาอยู่น่ารักมากนะคะหางปลาหางปลาคนญี่ปุ่นชอบใส่มาก
อะไรอ๋อเชือกนี่สวยมาก
มันมันแบบมันน่ารักนะญี่ปุ่นอ่ะ จี อาร์ แอล ค่ะตัวนี้น่าจะป้ายห้อยแต่ป้ายน่าจะหลุดไปนะคะตัวนี้ของ จี อาร์ แอล
ข้าม
อ่ะออกแนวแฟรี่นะเจ็บมือ
สวยมากนี่
น่ารัก cotton นะลูกค้า cotton เลยอนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะเป็นผ้า คอตตอนจะไม่เหมือนกับชีฟองเนาะชีฟองเขาจะพลิ้วและเบากว่านะคะตัวนี้เป็นคอตตอนนะ สวยมากลูกค้าสวยเหมือนกันแต่ว่าคนละราคาเท่านั้นเองนะคะตัวรีวิว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทที่เอาเถอะ เชื่อหนูว่าผ้าเขาสวยนะป้ายวิวอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวงานไอ้นี่กันนะลูกค้า งานเด็กเนาะเสื้อหนาวเด็กเนาะติดที่พี่ไว้ กับเสื้อสาวอวบจับมือเดี๋ยวรอล็อตใหม่ลงก่อนเดี๋ยวหนูเปิดให้เพราะว่ามันเหลือแค่ลูกสองลูกแล้วแหละ
เลนิน
เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่พอ น่ารักงานสวยเห็นไหมลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดนะ
ลูกมาจียู
จะเต็มราวแล้วยังไปถึงไหนเลย
นี่ลูกมาจี
อุ้ยลูกไม้สวยมากลูกไม้ฉลุสวยมาก ฉลุทั้งตัวเลยลูกค้าลูกคุณหนู น้องเป็นคอตตอนนะคะลูกค้าลูกนี้นะ ป้ายดีนะ
นี่แบรนด์นี้อะไรแบรนด์อะไร
รังนกเอซูลูกค้าดู
สวยมากสีดำ
เอซูค่ะ
โอ้ย
เอซู
งานหอมหอม
สวยมาก
ตัวนี้ก็สวย
ลูกค้ามันจะกระตุกนิดนึงเวลาสายเข้านะคะแล้วก็หนูก็ขออนุญาตตัดสายทิ้งเพราะว่าไลฟ์อยู่เนาะใช้เครื่องไลฟ์อยู่นะคะ
โตนี่ มีทำไม
ส่วนใหญ่จะยาวเท่าไหร่คะ
ส่วนใหญ่ความยาวประมาณเข่าค่ะลูกค้า แต่ก็มีสั้นบ้างแต่ไม่เยอะนะคะส่วนใหญ่ความยาวประมาณเข่าเพราะญี่ปุ่นอ่ะเขาจะชอบใส่ยาวติดยาวนิดนึง
เอาลงไป
แต่มีสั้นด้วยเหมือนกันนะคะ cutting สวย รุ่นนี้เป็น cotton นะแต่ดูฉลุที่ชอบ แล้วก็หล่อนก็มานอนอยู่ตรงนี้
ไม่นอนด้วย
ฉันก็เหยียบก็ได้
โตทีนึง เอาลูกมึงเอาไป
นะคะ ยกลูกมึงเลย ยกลูกให้เขาเฉยเลย เออดูมันนอนตรงไหนไม่นอนนี่ น่ารักมากลูกค้านี้ฉลุ ฉลุฉลุเว้ยฉลุค่ะแล้วก็ทำเป็นชั้นๆตรงนี้สีดำน่ารักมาก
คาโก้ ใช่ป่ะกระเป๋าคาโก้นี่กระโปรงคาโก้ใช่ไหมเขาเรียกกระโปรงคาโก้
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะตัวนี้ทำไงดีอ่ะ กระโปรงคาโก้ขาวสวยสวยมาก
นี่ได้เอาเนี่ยหกโมง
ไม่ได้อยู่ไหนไม่ได้ไปไหน คนที่ชอบก็ชอบเนาะเก็บประจำไม่เป็นไรลูกค้าเข้าได้เลย จะบอกว่ากระโปรงคอตตอนไม่ได้รีวิวบ่อย ขายลูกค้าประจำก็บางทีก็ไม่พอขายทั้งหมด น่ารัก ญี่ปุ่นน่ารักมาก ส่วนใหญ่เขาจะชอบทำเอวสม็อกด้วยลูกค้า
จัดออยสวยมาก
โอ้ย เสียหายหมดเนี่ยลูกค้ามีสั้นบ้างนะคะแต่ไม่เยอะ
มีโชว์ด้วยจัดออย
มีสั้นบ้างแต่ไม่เยอะแต่น่ารักแน่นอนนะ
เลนินดำ
ลูกค้าถ้าแบตหมด ถ้าดับไปเลยคือแบตหมดนะ ดูบ้านอื่นได้เพราะว่าเปิดหลายจอนะลูกค้าตอนนี้
อืมลินินสวยมากเลยนะ
ตามบ้านอื่นได้เลยนะคะ ไม่มีตัดต่อ
มีปลายทางไหม
ไม่มีปลายทางค่ะที่ร้านไม่มีไม่มีปลายทาง
โอ้พี่ทำไมมันยาวขนาดนี้
ลูกค้าถามเขา ปลายทางไม่มีปลายทางลูกค้า
พี่
ไม่มั่นใจ มารับหน้าร้านนะ
ยาวมาก
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณนั่นสิ จำไม่ได้ น่าจะประมาณร้อยหกสิบร้อยแปดสิบตัว
นี่น่ารัก
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูในโพสต์ให้อีกทีนะคะ เราจะนับจำนวนจากลูกแรกที่เปิดรีวิวเนาะ ลาลามูฟขึ้นอะไรแบบ
ใช่ฝั่งนู้นได้ ไปบ้านเราก็
เหมาคันได้นะคะลูกค้า จะบอกว่าร้านเราขึ้นเหมาคันลาลามูฟทุกวันเลยทุกวัน
ลินิน
กระสอบเท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว สองพันเจ็ดร้อย สำหรับคอตตอนนะคะ
ยูนิโค
เนาะ กระสอบใหม่ สองพันเก้าร้อย นะคะ ถ้าเป็นชีฟอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เอ้า
คนละค่าค่ะ
พี่มิ้นเอาอีกแล้ว
พี่มินเอาใช่ไหม แม่ เอาไหม รับรีวิวคอตตอนพี่มินขอบคุณค่ะพี่มินน่ารัก กดพี่มินทุกวันเลยว่ะ
อันนี้
<laughs> พี่บอกเดือนนี้อัดไปหน้าคือพี่มินคนเดียวน่าจะ หลายสิบแล้วเนาะกระโปรงพี่
ลูกค้าบ้านดำบอกโอนไม่เป็น
โอนไม่เป็นจ้ะแม่ เออลองหาคนช่วยก่อนดีไหม เพราะว่าเนาะสมัยนี้โคเอ็นค่ะ มันต้องโอนอะค่ะพี่เราไม่มีระบบปลายทางนะคะลาลามูฟ
แปะดู
หนูมันร้านเล็กๆค่ะพี่ระบบปลายทางหนูยังไม่มี
ซียูแบรนด์เยอะ
เดรสคลิปค่ะ
เนี่ยต่อไปเราสวยมาก
เอาหรอ
พี่มิ้นบอกว่าเปลี่ยนเป็นรับลูกใหม่สองลูกรีวิวสอง
สวัสดีค่ะ ลูกใหม่สองลูกรีวิวสองได้ชีฟองลูกใหม่เนาะแล้วก็ลูกรีวิวคอตตอนหนึ่งลูกรีวิวชีฟองหนึ่งถูกต้องงานไหนดีจ๊ะพี่จ๋า มารับผ้าของคุณปอ ดูดูกลุ่มสิ
ทำไมข้างล่างยาวข้างหน้าสั้น
มันเป็นสไตล์ไงก็หนาหน้าสั้นหลังยาวมันเป็นสไตล์
ชีฟองก็ออกยาวเหรอคะ
ใช่
ใช่ ถูกต้อง
เหมือนกันเลย
คืองานอ่ะเขาเหมือนกันคอตตอนกับชีฟองสไตล์นะความสั้นความยาวเพียงแต่ว่าต่างกันที่เนื้อผ้าเท่านั้นเองนะคะแล้วก็คนละราคาชีฟองเนี่ยเขาราคาพันเก้าเก้าสิบก็ราคานี้ไปเลยเนาะ
ใช่ เออ ชื่อ จ้า พันเก้าสองพันเก้า
ตัวนี้สองพันเก้า
มันก็
เขาแพงกว่า
ราคานิดนึง พันนึง
ไม่นิดเหมือนกันนะ ตัวนี้ลินินค่ะ ลินินตัวนี้ลินิน
ลินินก็เยอะนะที่ไปแล้ว
เป็นราวแล้วเหรอ
นี่เนี่ย
บอกไปเลยเลย
หลาย ยาว
ดอกใหญ่ ว้าว ไหนหน้าไหนนะ
ยูนิโคเนี่ย Uniqlo เยอะด้วย
ว้าวสวยไหม
พูดจนเจ็บคอเลยลูกค่ะ
ใส่กับรองเท้าแมรี่เนาะอะไรแมรี่แมรี่อ่ะลูกค้าค่ะ
บูดำไง
น่ารักไม่ใช่ มันเป็นเหมือนรองเท้านักเรียนนะส้นเตี้ยๆเหมือนรองเท้าบัลเล่ต์อ่ะ
นึกว่าใส่ลงบูท สวยงาม
อันนี้ใส่ยังไงอ่ะ
นี่นี่เนี่ยดูดิ
ไม่นี่
สวยด้วย
ซาร่าพี่ตัวนี้ซาร่า
นี่นี่นี่ละอะไรเนี่ย
พี่มิ้นบอกลูกนี้ขนมชั้นเยอะอดใจไม่ไหว
เออ <laughs> พี่วินชอบเอามายั่วยั่วโมโห
มีลูก
แล้วทำไมซิปมันอยู่ข้างหน้าวะซาร่า
นี่ก็สวยนะ
ซาร่าซาร่าดอกน่ารักพี่มิ้นเห็นยังวะ มวย
เกี่ยวขี้มา ยูนิโค
น่ารักเลยลูกค้า
เฮ้ย ไหนดอกมาทีมา เฮ้ย สีเหมือนกันไอ้สีคนละสีแต่ว่าสวย
คนละลายคนละสีคนละตัวคนละแบบ
สวยไม่แขวน
Uniqlo ค่ะ
เป็นตัวหน่อย
จะแขวนอะไรเราเต็มราวไปหมดแล้ว Uniqlo ตัวนี้สวยจังเลยลูกค้าเก๋ๆเนาะมีเข็มขัดในตัวนะคะ
แขวนได้สามสี่ลาวเลยนี่แขวนได้หมดเลย
พอแล้วเต็มแล้วพอแล้วไม่ต้องแขวนแล้วมันเยอะมาก พี่มินเอาละจบ เลิกเลิกงานแล้วพี่มิวเอาพี่มินเอาหมดเลิกงานแล้ววันนี้หนูกลับบ้านสบายใจ โคค่ะ
ใหญ่มาก
อันนี้ของเพิ่งมาสองสามวันนี่เองที่ญี่ปุ่น ที่เพิ่งลงสองร้อยเมื่อไม่นาน
กับไอ้กับกระโปรงชีฟองอ่ะลงหนึ่งร้อย
อะไรไม่รู้ขายของ มาพร้อมกัน
เป็นเปิดแล้วแล้วก็เปิดไปเลย
เปิดไปแล้วไงแล้วพอพี่ให้เก็บก็ไม่รู้จะเปิดอะไร
อ่าแล้วพี่เขารออะไรอ่ะ
ยังไม่แจ้งใช่ไหมพี่โอ๋ยังไม่
ยังไม่ได้แจ้งยังไม่ได้แจ้งลูกค้าเขาเรียกตรงอ่ะเขาไม่ได้เรียก
อ๋อลูกค้าเรียกรถมารับเอง
ใช่
เป็นงานอะไรคะ
กระโปรงคอตตอนค่ะเมื่อกี้เปิดกระโปรงชีฟองไปแล้วลูกค้ารับรีวิวแล้วเลยเปิดกระโปรงคอตตอนต่อนะ สวย พี่จ๋าลูกค้าถ้าเรียกรถมาเองรบกวนแจ้งทะเบียนรถให้แอดมินด้วยนะคะเพราะบางทีพี่ๆเขามาแล้วก็จ่ายงานให้ไม่ถูกลูกค้า หน้าร้านลูกค้าสามารถเข้ามานะรับสินค้าได้นะคะมาซื้อสินค้าได้เลยแต่ไม่มีตัวอย่างเพราะอย่างเงี้ยเวลาเราเปิดอะลูกค้าเราให้รีวิวลูกค้าทุกตัวเราไม่มีดึงออกเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีตัวอย่างนะคะ
ดูได้เลยครับ
ร้านเราขายยกลูกอย่างเดียวค่ะ
ครับ
ดึงดึงดึงขึ้นมาหน่อยพี่เจ็บมือ
สวยมากค่ะ
พี่เขาเอาสี่ห้าส่วนไปเมื่อวานนี่ขายหมดแล้วเหรอ
มีกางเกงคูลอตไหมคะ
คูลอตมีไหมอุ้ยคูลอตจะหมดแล้ว คูลอตมาสามสิบเกือบสี่สิบลูกนี้เหลือน่าจะไม่ถึงสิบลูกแล้วนะลูกค้าเพิ่งจะสองสามวัน
ไม่ค่อยนะลืม โยนไปแล้ว
ตัวนี้ เล่นกัน ไม่มีราวจะแขวนแล้ว จี ยู จ้ะ
สวยมาก
จี ยู ฉลุสีชมพูน่ารักมากลูกค้าหวานเจี๊ยบ
ดูดิ
แม่กระโปรงกระโปรงคอตตอนเนี่ยต้องมีขายนะ
ดูดิ
มันน่ารักมากๆเลยนะคะ
สวยมาก
กระโปรงคอตตอนจะออกแบบมินิมอลเยอะด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดชอบลุคคุณหนูก็ชีฟองไปเล่นชีฟองนะคะ ชีฟองก็จะมีพวกซิลด้วยอะไรด้วยนะ
เราเล่นไปไปไปเที่ยวนี่เลย
แขวนไม่ได้พี่ก็โยน
ผมก็โยนเมื่อกี้เลย
แขวนไม่ได้แล้วมันเต็มราวนะ
ลืม ยูนิโค เยอะ เลนิน เลนินอะไรเอ่ย เลนินอะไรเอ่ยดูหน่อยดิ
จิว
กางเกงทำงานมีไหมคะ
กางเกงสแล็กมีหนูเพิ่งเปิดรีวิวเมื่อ สองสาม วันก่อนนะคะ สามพันห้าร้อย บาทซื้อสองลดสามร้อยสำหรับกางเกงสแล็กสวัสดีค่ะ เสื้อกระทิงแน่นอน เอาอะไรคะพี่วันนี้
อ่า ที่ฮะ
พี่สาว เสียส่วนเอาไปเมื่อวานขายหมดยังคะ
ที่ฮะ
หมดแล้ว
สวยไหม
ฮะ
สวยไหมคะ เสียส่วนเมื่อวาน
ไม่เห็นอยากได้สีสดๆนะรอบใหม่มีสีสดใช่ไหมที่เห็นที่เนี่ย
ใช่ เมื่อวานหนูเพิ่งเปิด
ที่รีวิวอะสีสด
ใช่ ลองเลยเลยนะคะพี่ อ้าวหมดแล้วเหรอ
เปิดกางเกงทำงานหน่อยค่ะ
จะโม้ กางเกงทำงานเพิ่งเปิดไปเมื่อวานจ้ะนะ อาจจะหมุนหมุนงานไปเรื่อยๆนะคะ
เปิดจับมือให้หน่อยค่ะ
เปิดจับมือพี่จ๋าจับมือรอเดี๋ยวงานลงใหม่พรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้น่าจะเหลือแค่ลูกสองลูกไม่พอ
นี่ไม่ต้องก็ได้
เดี๋ยวหนูรอล็อตใหม่มาแล้วเปิดล็อตใหม่โชว์ดีกว่าเนาะเอาล็อตใหม่โชว์ไปจะได้ไม่เปิดซ้ำๆกันนะ เปิดให้แน่นอนแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวรอของใหม่ดีกว่า อ้าวลูกค้าจ๋าอ้าวกระโปรงคอตตอนค่ะ ใครรับบอกนะ วันนี้หนูเปิดสองงานเลยนะคะ กระโปรงคอตตอนกระโปรงชีฟองนะคะ ต้นไลฟ์เปิดไปไม่หมดลูกค้าสั่งเก็บก็เก็บเลยพี่มิ้นเป็นเจ้าประจำเราอยู่แล้วนะคะ เก็บทีละสี่ลูกมั่นใจการันตีโดยพี่มิ้นนะคะ โอเค ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ